ในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับทฤษฎีของการสร้างพีระมิดในการเขียนโปรแกรมนะครับ การสร้างพีระมิดเนี่ย พีระมิด ทุกคนก็จะเคยเห็นการสร้างพีระมิดแบบต่างๆนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ ทั้งสองแบบเนี่ยก็คือเป็นรากฐานนะครับ ของการที่เราจะสร้างพีระมิดวันนี้ โดยรูปแบบของเราที่จะสร้างพีระมิดก็คือจะเป็นประมาณแบบว่าแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ 1 มาบรรทัดที่ 2 เนี่ย แล้วก็มาบรรทัดที่ 3 เนี่ย จะมีการเพิ่มขึ้นทีละ 2 ของวงกลมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่วงกลม ดอกจันนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าเรามาดูในฝั่งของการเขียนโปรแกรมนะครับ สมมุติว่าเป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมจะ for loop ผมก็ for โดยใน for แรกเนี่ย ทุกคนก็จะต้องใช้ for ตัวของ i อยู่แล้วใช่ไหมครับ i ทีนี้ผมจะกำหนดให้ i เนี่ยเท่ากับ 0 แล้วก็ i เนี่ยจะต้องน้อยกว่าตรงนี้แหละครับ ผมจะให้รับ input นะครับ หรือว่าแถวนั่นแหละ ก็คือ input เป็น rows นะครับ โดยตัวเนี้ยผมจะให้กำหนดเป็น 2 ก่อนละกัน เราก็เอาตัวแปร rows เข้ามาใส่ โดย i เนี่ยจะบวกขึ้นทีละ 1 นะครับ ตัวเนี้ย for แรกเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดของ rows ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าพีระมิดเนี่ย สมมุติว่าผมจะให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ พีระมิดแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมจะทำการเห็นสองตัวนี้ไหมครับ ขีดขีด ถ้าเกิดว่าสองบรรทัดเนี่ย ผมจะให้มันออกตัวของ ขีดเนี่ยหรือว่าความจริงเราต้องใส่ช่องว่างครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะใส่ขีดเข้าไปก่อน ผมจะให้มีค่าเท่ากับ rows นะครับ ดังนั้นเราก็ for อีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะให้เป็น k แล้วกัน k เท่ากับ 0 แล้วก็ถ้าเกิดว่า k เนี่ยน้อยกว่า rows เราก็จะให้ k บวกบวก ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่า อ้าว ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ สมมติว่า k เราเท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ มันก็จะออกมา 2 แบบนี้สิ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ใช่ครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวของ k เนี่ย จะต้องมีค่าเท่ากับ i นะครับ ทำไมถึงต้องมีค่าเท่ากับ i เราจะลองมาดูชัดๆเลยนะครับว่าทำไมถึงต้องมีค่าเท่ากับ i สมมุติว่าเข้า for แรกใช่ไหมครับ for แรกเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดของแถวใช่ไหมครับ for สมมติว่าเราจะให้มัน for ปุ๊บ ตอนนี้ 0 น้อยกว่า rows ไหม แล้วก็มันน้อยกว่านะครับ มันก็จริงใช่ไหมครับ มันก็จะไปทำ for ตรงนี้ ดังนั้น for ตรงเนี้ย ผมจะให้มันเป็นการ print ตัวของ เขาเรียกว่าเว้นบรรทัดนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการเว้นบรรทัด ทีนี้เมื่อ 0 เนี่ยน้อยกว่า 2 มันก็จะไปทำงานของตรงของทางฝั่ง for ตัวนี้ใช่ไหมครับ k เท่ากับ i ก็คือ k เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ k แต่ถ้าเกิดว่ารอบแรก k น้อยกว่า row เนี่ย ก็คือ 0 น้อยกว่า 2 ใช่ไหม ใช่ ผมจะให้มัน print นะครับ print ตัวของขีดออกมา แล้วก็ print ใช่ไหมครับ มันก็จะ print ออกไป ทีนี้เมื่อมันเสร็จจากตรงนี้แล้วใช่ไหม มันก็จะเข้า for ตรงนี้นะครับ for มันก็จะกลับเข้า for ตรงนี้ for ตัวเนี้ย จากที่มันเท่ากับ 0 เนี่ย เมื่อมันทำงานเสร็จเนี่ย มันก็จะเท่ากับเป็น 1 ใช่ไหมครับ ดังนั้น i ตอนนี้ก็จะเป็น 1 i เป็น 1 นะ i เท่ากับ 1 แล้วก็ถ้าเราลองมาเทียบตรรกศาสตร์ดูก็คือ i น้อยกว่า 2 ไหม ก็คือ 1 น้อยกว่า 2 ไหม ก็จริงนะครับ ก็มันก็ไปทำงานต่อ ทีนี้ k ก็จะเท่ากับ 1 เมื่อ k เท่ากับ 1 เนี่ย 1 น้อยกว่า row จริง ก็คือน้อยกว่า 2 นั่นเอง เมื่อ 1 น้อยกว่า row มันก็จะทำงานตรงนี้ต่อใช่ไหมครับ มันก็จะขีดมาอีกตัวหนึ่ง แต่รอบถัดไปเนี่ยครับ มันจากที่ k เท่ากับ i ก็คือ k มันก็จะเท่ากับ 2 2 น้อยกว่า 2 ไหม ไม่ใช่นะครับ มันก็จะไม่ทำงานของตรงนี้ ดังนั้น เหตุผลว่าทำไมถึงต้อง k เท่ากับ i ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเราขีด 2 อันออกมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการ for loop นะครับ โดยตัวนี้ผมประกาศเป็นตัวแปร j ง่ายๆนะครับ โดย j เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0 j เนี่ยจะต้องน้อยกว่าและเท่ากับ i คูณด้วย 2 นะครับ แล้วก็ j จะต้องบวกบวก อันนี้คือเงื่อนไขของมัน ทำไมถึง i จะต้องคูณด้วย 2 เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ j ของเราตอนนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเขียน print ออกมาก่อนนะ print ตัวของดอกจันออกมาใช่ไหมครับ print ของตัวดอกจันออกมา เห็นไหมครับว่า แล้วบรรทัดสุดท้ายเป็นของวงเล็บนอกตัวนี้นะ วงเล็บนอกตัวนี้ก็จะปริ้นแบบว่าเป็นบรรทัดออกไปนะครับ ทีนี้เราลองมาดูว่าทำไมถึงจะต้องเป็น j น้อยกว่า i คูณ 2 สมมติว่า j ครั้งแรกใช่ไหมครับ j เท่ากับ 0 0 0 เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ i รอบแรกก็จะต้องเป็น 0 ใช่ไหมครับ 0 คูณ 2 หรือเปล่า ก็คือ 0 เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ 0 หรือเปล่า มันก็จริงนะครับ มันก็จะมาทำการมาปริ้นตัวนี้ออกไป ต่อมา อันนี้คือรอบแรกนะครับ รอบแรก รอบแรก รอบหนึ่ง ต่อมา j เนี่ย เมื่อมันออกไปแล้วใช่ไหมครับ ไอตัวเนี้ยมันทำเสร็จไปแล้ว มันก็จะกลับมาเป็นรีเซ็ตเป็น j เท่ากับ 0 เหมือนเดิม ทีนี้ 0 เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับ i เนี่ยจะเป็นรอบที่ 1 นะครับ 1 คูณ 2 ก็คือ 2 หรือเปล่า เรามา ตัวเนี้ย 0 น้อยกว่าเท่ากับ 2 หรือเปล่า มันก็จะออกมาเป็นประมาณ บรรทัดที่ 2 ไอตัวขีดนี่ก็จะ เรามาดูตัวขีดก่อนแล้วกัน k เท่ากับ i ก็คือ 0 เออ ไม่ใช่ k ตอนนี้เท่ากับ i เท่ากับ 1 นะครับ ดังนั้น k ก็ต้องเท่ากับ 1 0 น้อยกว่า 2 จริงนะครับ มันก็ออกมาหนึ่งรอบ แล้วทีนี้รอบ 2 เนี่ย ของ k เนี่ย มันก็จะเป็น 2 ใช่ไหมครับ 2 น้อยกว่า 2 หรือเปล่า ไม่ใช่ มันก็ไม่ทำงานของ for นี้ต่อแล้วครับ for นี้มันจะไม่ทำแล้ว ดังนั้นมันจะต้องมาทำ for ของตรงนี้ เราก็มาดูว่า ทีนี้รอบแรกเรา 0 น้อยกว่าเท่ากับ 2 ใช่ไหม มันก็เป็นดอกจันเข้าไปเลย ต่อมารอบที่ 2 นะครับ มันก็จะเป็น 0 เออ ไม่ใช่ 0 นะครับ มันรอบต่อมาก็จะเป็น 1 น้อยกว่าเท่ากับ 2 หรือเปล่า มันก็เป็นจริงอยู่ รอบ 3 มันก็เป็น 2 น้อยกว่าเท่ากับ 2 หรือเปล่า มันก็เป็นจริงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าเพียงเท่านี้มันก็จะได้พีระมิดออกมา อันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีง่ายๆของการสร้างพีระมิดจากภาษาอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณถนัดภาษา C ก็ไปเขียนภาษา C ถ้าเกิดคุณถนัดในส่วนของ Java หรือว่า JavaScript อะไรก็สามารถนำทฤษฎีหรือหลักการนี้เข้าไปใช้ได้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ